เฮ้ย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  เช็ดแค่ เฮ้ย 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 เฮ้ยไอ้เหี้ยปืนกลายเป็นมังกรแล้ว เอาไหม เอาไหมคุณ เอาไหม กดไลค์ฮะ ขอไลค์เป็นกำลังใจให้ปิมหน่อยไอ้ปิมมันไปอัดเพชรมาเพิ่มเนี่ยเป็นหกหมื่นเนี่ยมันกลัวว่าจะ up level ไม่พอนะ The Hunt Shop ใครที่สนใจเติมเกม Free Fire หรือว่าเติมเกมมือถือเกมอื่นๆ add ไลน์ไปว้าวอันนี้เรายังไม่ได้ดูท่านะเวลาเลเวลเต็มท่าจะเป็นไม่รอเซอร์ไพรส์เพราะฉะนั้น ไปก่อนเลยปิม ตำนาน เฮ้ยแต่ก็ดี แต่ก็ดีได้กระเป๋าเลยแต่ก็ดีเออ เฮ้ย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 อะไรอะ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 อันนี้อะไรอะอะไรอะอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร สิบเก้าเพชร อะไร ออกเลย สองทีคุณผู้ชม คือ ที่ผมดีใจผมรู้สึกว่าเฮ้ยที่เราคิดมาโดยตลอดว่าเกมมันล็อกเกมมันอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ล็อกก็ได้ดวงเราไม่ดีเออให้คิดอย่างนั้นถ้าหมุนอีกรอบหนึ่งแล้วได้อันนี้นะจบเลย เฮ้ยแม่งเลยไปแล้วไม่ได้ คือผมมาตั้งใจเก็บให้มันครบอยู่แล้ว พอเลยอันนี้ก็จบเลย อันนี้ก็จบได้เลยเฮ้ย เชี่ยท่านผู้ชมผมเปิดได้อะไรอย่างเงี้ยดีๆอ่ะครั้งล่าสุดเมื่อไหร่วะที่ผมจำไม่ได้อ่ะผมจำได้คือครั้งเดียวคือ ตอนที่ผมเปิด ไอ้สไนอันเนี้ย ครั้งเดียวคืออันนั้นเก้าเพชรแต่อันเนี้ยสิบเก้าเพชรเฮ้ยผมไม่ได้ซีเรียสหรอกจะเหมาก็ได้แต่ให้มันมีความรู้สึกว่าเออน้องๆหนูๆที่เขาเติมเกมไปเขามีโอกาสได้ลุ้นเก้าเพชรสิบเก้าเพชรได้เหมือนกันถึงจะแบบไม่ได้อัปเกรดปืนแต่เขาก็ได้ลุ้นไงช่วงนี้มันจัดให้ผมว่ะนี่คือเรายังไม่ดูนะว่าถ้าเป็นยังไงอะไรยังไงผมจำได้ผมมี item อยู่เดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็น item ไหนวะผมก็จำไม่ได้ละอันนี้ เอ เค สี่สิบเจ็ด เฮ้ยมันจะมีกล่องนึงอ่ะอันนี้ เอ เค อีกแล้ว อันนี้ ยู เอ็ม พี เฮ้ยทำไมเหลือเยอะจังวะเนี่ย ดูดิแต่ละอันเหลือเพียบไปหมดเลยหรือว่าไม่มีวะผมผมอาจจะจำผิดเหมือนจำได้ว่ามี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 กล่องอะไรอย่างเงี้ยเหลืออยู่ เชี่ย ช็อกว่ะ คือ โอ้ ช็อกจริง นี่หัวยังตื้ออยู่เลยนะคุณผู้ชมนะไม่เป็นไรไปกันเลยคุณผู้ชมเลื่อนขั้นใช้เพชรไปเลยนะคุณผู้ชมขออนุญาต ไม่รู้ว่าเราจะซื้อกล่องมาเปิดขำๆดี เปิดกล่องก็ได้ลุ้นขำๆอยู่นะคุณผู้ชมนะอันนี้ได้เป็นแถบชื่อสังหารนะครับผมยังเป็นโมเดลเดิมอยู่นะครับแต่ว่ามีแถบชื่อมาเฮ้ยเดี๋ยวไปเปิดกล่องเล่นกันหน่อยดีกว่าขำๆนะครับเพราะว่าปืนรอบที่แล้วเนี่ยเราก็ กดใช้เพชรหมดเลยนั้นความตื่นเต้นไม่ค่อยมีนะครับอันนี้ป่ะ เอ็ม โฟร์ น่าจะนี่ไอ้ปิมมึงชัวร์ไอ้ปิมบทเรียนมึงมันมันมีมาเยอะแล้วนะ มึงมาทำสุ่มสี่สุ่มแปดไม่ได้นะอันนี้เป็นดราโก้เลสครับมีลดราคาด้วยนะผมมีลดราคาด้วยอ่ะลดไปเลย โหได้สิบเฮ้ยแบบนี้คุ้มกว่าปะเนี่ย เหมือนแบบนี้จะคุ้มกว่าเปล่า เมื่อกี้ผมเปิดไปเก้าสิบเก้ากล่องนะคุณผู้ชมนะ นะครับเดี๋ยวเอาอีกสักเก้าสิบเก้าครับ ปกติมันใช้กี่กี่กล่องวะผมก็จำไม่ได้ ขออนุญาตรัวเลย นี่เราเปิดไป สองร้อยกล่อง เพชรหายไปแล้วเกือบหมื่นนะครับ อัพเลย ผมว่าน่าจะอัพได้จนจนตันแล้วแหละตอนนี้ อันนี้เปลี่ยนโมเดลป่ะแอบปลดล็อกโมเดลใหม่นะครับจริงๆน้องๆแค่แบบเลเวลสามก็ก็เท่แล้วนะเออถ้าแบบน้องๆไม่ได้มีงบเยอะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแค่เลเวลสามผมก็ว่าดูดีแล้วนะอ่ะสี่นะครับผมเป็นเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็อัปเกรดสถานะขึ้นไปอีก อันนี้ถ้าเกิดเงินเหลือแล้วนะมาอัพอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ได้อยู่ ไปดูเลเวลห้าอ่ะนะครับผมแอนิเมชันตอนตายนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ในการยิง อัพไป สวยอยู่อันนี้ก็สวยครับ เลเวลหกครับผมอันนี้เป็นปลดล็อกโมเดลใหม่นะครับเหมือนเพิ่มไฟออกมาใช่ไหมจากอันนี้อ่าเพิ่มไฟเพิ่มปีกอ่ะปีกใหญ่ขึ้นขาดูยาวขึ้นนะฮะด้านหลังดูยาวขึ้นแล้วก็ปลดล็อก ability นะครับผมสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงกับ ice wall คุณผู้ชมไปเลย สวยสวยครับอ่ะเราไปดูท่าพร้อมกัน เออ เท่ว่ะชิ้นนี้เท่ว่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 ขออีกรอบหนึ่ง ปุ้ม โอ้โห จ่ายไปเลยครับ โคตรเท่ นะ ใครที่มีความคิดแบบผมอะเป็นความคิดแบบผมสมัยก่อนอะนะครับว่าแม่งล็อกด้านนี้นู่นเนี่ยแม่งอาจจะไม่เป็นแบบนั้นเสมอไปคุณผู้ชมถ้าดวงดีแม่งแม่งมีโอกาสเหมือนกันวันนี้แม่งทำให้ผมเห็นเฮ้ยไอ้ปืนรอบที่แล้วที่เราได้เก้าเพชรก็มังกรใช่ไหมดาโก้เหมือนกันใช่ปะแต่น่าจะเป็นเอ่อลูกซอง นะครับผมอันนี้มาเป็น เอ็ม สี่ คุณผู้ชมไอ้ปืนอันแรกนี่ไง ดาโก้เหมือนกันแต่ว่าเป็น Green Flame ดาโก้โอ้โห คือแม่งตื้นตันจริงเนี่ยนี่ตื้นตื้นตันจริงจากหัวใจครับ อ่ะผมได้รับของด้วยนะครับเพิ่งอัดเพชรไปนะครับจากร้าน The Hunt Shop นะใครที่สนใจนะครับผมไปโดนได้คุณผู้ชม โอ้โหนี่อะไรอีกอะหมัดไฟใจเร่าร้อนเหลือเชื่อไหมล่ะอ่ะเร่าร้อนอีกเอาเป็นเม็ดกุยจีอีกแล้วครับไอ้หมัดไฟนี่เรามียังหมัดโลกันเดี๋ยวผมดูก่อนเดี๋ยวแม่งซ้ำแบบรอบที่แล้วเขินเลยนะครับหมัดไฟโลกันโอ้โหหมัดมันมีเยอะไปหมดอันนี้ไม่หมัดธรรมดา นี่ไง ดีนะกูมาดูก่อนนะไม่งั้นชิบหาย <laughs> ดีนะหมัดโลกันนะไม่งั้นก็ซ้ำอีกนะผมว่าอยู่ไอ้ไฟไฟเนี่ยเหมือนผมมีแล้วแปลกๆเกือบไปแล้วไงปิมมันเกือบโดนมันหลอกนะ Free Fire อ่ะ <laughs> งั้นใส่เลยละกันนะครับขออนุญาตนะขออนุญาตใส่ให้หมดเลยนะครับโอ้โหแม่งบอร์ดแม่งยังเท่อะขออนุญาตเปลี่ยนท่าทางเลยนะครับผมเปลี่ยนเป็นอันไหนได้มันเต็มไปหมดเลยอะปิมเอามาแทนอันไหนอะคือมันโอ้มันเต็มไปหมดเลยอะเอานี่ออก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 ครับแล้วใส่นี่เข้าไป นี่แหละที่ต้องการคุณผู้ชม ตุ้ม อย่างเท่ นั่งอย่างเท่ไอ้เหี้ยไม่เท่จริงขออนุญาตถือปืนเลยไอ้ปิมมันขออนุญาตถือปืนตรงนี้แสดงในล็อบบี้ แล้วมันขออนุญาตเปลี่ยนการแต่งตัวแบบด่วนๆ เชี่ยมึงแต่งตัวเป็นอะไรเนี่ยปีมันต้องสีแดงๆดูดูคือวันนี้ธีมแดงเลยคุณผู้ชมนะครับเรามาธีมแดงเลยนี่หัวไฟลุกไงเท่ไหมแว่น ราบูตองราบูตองเลยไม่เกี่ยว <laughs> มันมันไม่ใช่อะนะครับต้องแดงแดงปิมแดงแดงเข้าไว้เพื่อนโอ้โหนี่แดงแดงสมใจมึงไหมอะเนี่ยนี่แดงเลยถ้าเราเหมายกเซตนี้เลยอะนี่มันต้องอย่างงี้ไม่ต้องไปเสียเวลาไปนั่งแต่งโอ้โหยัดแค่ อย่าคนน่ากลัวเลยอะโอ้ยนี่ผมกลัวเลยเนี่ยไม่กล้าเข้าใกล้อะเฮ้ยเวอร์เวอร์ต้องเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยสัตว์เลี้ยงต้องแบบต้องแบบว่าสีแดงๆดูแบบว่าดูดูน่ากลัวเนี่ยอันนี้ก็แดงนะอันนี้ก็แดงแต่อันนี้ดีกว่าซื้อ ซื้อเลย ไอ้ปีมันซื้อ แค่นั้นแหละมาซื้อเลยคุณผู้ชมไม่เสียเวลาแบบมันยุงยิงยุงยิงไม่ใช่นิสัยมันอยู่แล้วอ่ะนี่ฟักไข่นะครับผม skin ตัวละครใส่สีแดงอยู่แล้วนะครับเลเวลใส่ไปใส่ไปเลเวลเอาให้เต็ม เฮ้ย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 ทำไมเปลี่ยนไอ้มันต้อง skin นี้อย่ามาเปลี่ยน skin กูไอ้เปรตนี่ท่านี้โชว์ตดนี่เป็นท่าโชว์ตด <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ เชี่ยอย่างแท้ เอาเลยเอาเลยเอาเลยปิมเอาเลยขอ map ที่มี เอ็ม สี่ ขอ map ที่มี เอ็ม สี่ ถ้าไม่เจอ เอ็ม สี่ กูออกเอาละมี เอ็ม สี่ โอเคแค่ละ ไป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  ชนะเลยเก็บเงินซื้อ เอ็ม สี่ แอ๊กแอ๊ก แค่นั้นเอง ดูความเท่ของเขาก่อนเฮ้ยเกิด โอ้ยเพื่อนโดน มันเจ็บมันอะ ใจเย็นหนูใจเย็น
First blood.
อุ้ย เฮ้ยทำไมมันปั๊มยาไม่ได้วะเหมือนปุ่มผมไม่เปลี่ยนไปหมดเลยปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน ไปด้านหน้ามัน ฮันแน่ ฮันแน่ อะไรอะไร อะไรมาดิ เอ
Double kill.
อจะมาทำเป็นเจ๋ มึงจะมาซอยกูกูเนี่ยซอยคนมาทั้งชีวิต ไอ้น้องเอ็งจะมาซอยพี่ ขออนุญาตดูซีนิดนึงน้อง มึงดูปืนดิมึงดูปืนแล้วมึงดูท่ากูไอ้น้องมึงดูท่าพี่ โหดขนาดนี้น้อง โหดไปเปล่าโอ้ยดูเคียวเคียวใหญ่ไปไหมเนี่ย แม่งดูดิคือแม่งดูรู้เลยว่าเทพทัวร์ คือเล่นไม่เก่งอ่ะเน้นเติมเงินไหนจะดูก็รู้ น้องใจเย็นก่อนลงมาดิ น้องลงมาน้องอย่าอยู่ข้างบนน้องอยู่อยู่ข้างบนทำไมน้องลงมาน้อง
First blood.
ลงมา มาลงมาน้อง ลงมาน้องอุ้ยอุ้ยน้องน้องใจเย็นน้องน้องโอ้โหน้อง ใจเย็นน้องใจเย็นน้องลงมาดิน้องอย่าเก่งแต่ข้างบนดิน้องน้องลงมาน้องเฮ้ยมันไม่ลงมาว่ะคุณผู้ชมหรือผมต้องบุกไป มาถึงเวลาผมต้องเฉิดหน้าครับ วงบีบ อู้สวยเพื่อนระเบิดสวยเหลือตัวเดียวน่าจะบนบ้านตรงนั้นน่ะ
Double kill.
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
Triple kill.
อยู่ไหนอะไรวะยังไม่ทำอะไรเลยถ่วย ไอ้พิมมันจะโชว์ เอ็ม สี่ วายไลน์ออกมาซะหน่อยเลดดาโก้ อุ้ยสามารถอัพสามารถอัพได้สามารถอัพปืนได้โอเค แค่นั้นแค่นั้นท่านผู้ชมตามเมื่อกี้ขอโทษนะไม่ได้ฉายเลยอ่ะตอนนี้ขอฉายหน่อยนะนิดนึงนะ พี่บุกเลยตอนนี้พี่บุกสุดน้องเพื่อให้น้องๆได้เห็นความแรงและอรรถรสของมันพี่บุกตอนนี้พี่บุกพี่ไม่กลัวอยู่ด้านบนหนึ่งตัวเห็นปะ โอเคไม่โดนเลย <laughs> สภาพสภาพ มาแล้วกูมาแล้ว เน้นเน้นไอ้ปิมมันเน้น ไอ้ปิมมันเน้นไอ้ปิมมันเน้นไอ้ปิมมันไปไอ้ปิมมันไปไอ้ปิมมันไปอยู่ไหนวะตัวท้ายอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะขอขอขอหิวหิวหิวโธ่เอ้ย ไม่เล่นด้วยเหรอ ออกไปอะโธ่ โวยวายโวยวายโวยวายอีกปืนที่ผมชอบนะที่แบบ love love เลยนะคือ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ผมบอกหลายคลิปครับว่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด เนี่ยเป็นปืนที่ผมชอบมากไม่รู้เป็นไรชอบไม่ชิบหายแต่ตอนนี้น่าจะชอบ เอ็ม สี่ มากกว่า เวอร์นะเวอร์อยู่ไหนวะอันนี้วิ่งมาแบบโง่ๆนะวิ่งแบบตรงๆเลยอยู่ไหนวะโอเคบนหลังคา เฮ้ยไม่ล่วงได้ไงน้อง น้องไม่ล่วงได้ไงเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้อะไรเข้าไปเนี่ยอ๋อสามสามว่ะเพื่อนล่วงไปหนึ่งพวกมึงตายให้หมดเลยได้ไหมกูขอเฉิดคนเดียวขอเฉิดคนเดียวอ่ะขอโชว์อ่ะแบบพี่ปิมขอโชว์อ่ะได้ปะโชว์ no charge อะไรอย่างเงี้ยไอ้ปิมมาตามเพื่อนว่ะ สาม อ๋อไม่มันนอนอยู่ไอ้เหี้ยเฮ้ยเกินเกินน้องเกิน เฮ้ยอยู่ไหนวะโอ้อยู่ด้านบน โอ้โห มึงคิดว่ามันเอาอยู่และชุดกูแม่งพลุงพลัง ขออนุญาตโทษชุดนะไม่คิดที่ลงเพราะชุด โอ้โหเพื่อน ยังไง เออ ไม่เคยทำให้ผิดหวังหรอกสุก้าตดปูด แม่งคมกริบเลยอ่ะ แม่งคมจัดเลยอ่ะไอตัวเนี้ย ไอตัวนี้ดี อืม ติดแอคไปหน่อยแต่เล่นดีถามเล่นดีไหมเล่นดีแต่ไม่น่าไปติดแอคหรอกจริงโหไม่เอาไส้กรอกกับพันคอด้วยคิดดูดิเอามาหิดแค่ไหน โอ้โห damage กู ขออนุญาตแก้มือขออนุญาตขออนุญาตแก้มือหนึ่งตาโอเคป่ะเพื่อนกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยขอบคุณมากครับผม ไอปิมมันขออนุญาตโชว์ no charge เมื่อกี้คือให้เด็กๆโชว์ไปเยอะแล้วนะครับผมโหตอนนี้ ดูจากการ แต่งตัวไอ้นี่น่าจะตึงไอ้นี่น่าจะตึงไอ้นี่ก็น่าจะตึง
ถึงจะแล้ว
ส่วนไอ้หาเนี่ยที่ยืนอยู่หน้ากล้องเนี่ยกาก <laughs> ถ่อมตัวไงเขาบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าเก่งต้องถ่อมตัว โอ้ยมาตรงนี้เพียบไม่เป็นไรเดี๋ยวปีมันฉายเองตรงเนี้ย
อืม ข้างบน
เฮ้ยเฮ้ยน้องแมวอย่างนี้ดิอย่าโกงดิ
ยิงพี่ค่อย
โอ้น้องโกงอ่ะน้องเปิดบาเรียพี่ยังไม่เปิดเลยน้องน้องอย่าโกง ช่วยด้วย เอลมี เอลมี แม่งมาซ้ำกูเลยไอ้เป็ดได้เล่นได้เล่นน้อง แม่งไอ้ด่านนี่ผมโคตรเกลียดเลยกระโดดไปมาพ่อมันจิงโจ้เหรอ น้อง
ดียังไงไปยิงพี่ลบ
น้อง ใครมันแพร่อะไรมันนะ เดี๋ยวไปดูตัวแพร่นี้ นี่องค์หญิงเนี่ยวิ่งเข้าไปต่อยนี่ซอยหมัด ซอยหมัด ซอยหมัด เฮ้ย
เข้ามาจาก
ใช่องค์หญิงไหมเนี่ยไม่เกี้ที่มันซ้ำผมอะ มึงซ้ำพวกเดียวกันเองไหมเนี่ย <laughs> สภาพ เออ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 แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละองค์หญิงแค่นั้นแหละมึงไอ้เวน <laughs> เมื่อกี้ใช่องค์หญิงบอที่มันซ้ำผมมาคุณผู้ชมชัวร์ผมจำมาได้ชุดอย่างเงี้ยมันซ้ำผมแม่งซ้ำพวกเดียวกันเองไอ้เวนเนี่ย <laughs> ซ้าย มาฝั่งนี้เยอะครับ วิ่งไปนี้ไม่รู้แมปด้วยนะ
First blood.
ไปก่อนตัวหนึ่ง ไปก่อนตัวหนึ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นน้องไอ้ตีนี้มันไม่ได้ขี้กากขี้ไก่นะเด้อ บุกครับ บุกครับ ล่วง สาม
Double kill.
เรียบร้อยว้าวว้าวว้าว ว้าวไปครับลักลอบ ไม่ต้องมาช่วยอะไรทั้งนั้นนะชั่วโมงนี้ก็ไปละเอาไม่ตุ๋ยเอาไม่ตุ๋ยนั่นแหละงานหลักเรา
ช่วยด้วย
หุยอยู่ด้านบนอยู่ด้านบน อุ้ยอุ้ยอุ้ยวงบีบวงบีบ น้องมันขึ้นไม่เอาน้องมันขึ้นไม่เอาโอ้น้องมันเอาจัดเฮ้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ย ด่านนี้มันด่านอะไรวะเนี่ยโคตรงงเลยชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โหเหลือผมคนเดียวอ่าคราวนี้ละมึงไอ้ปิมมึงได้โชว์สมใจแล้วรอบนี้เหลือผมคนเดียว โอ้โห แม่งยืนแม่งยืนเป็นกองทัพเลยชิบหาย แม่งยืนเหมือนรอคนเกณฑ์ทหารนะ มึงเยอะไป หัวร้อนเลยว่ะ เอ็ก เอ็ม แปด เอ็ก เอ็ม แปด เอ็ก เอ็ม แปด คู่ใจ เอ็ก เอ็ม แปด นะเปมปืนที่มึงบอกว่ามึงถนัดนะเพื่อน ลงหนึ่ง ไป อ่าอย่างนี้โดนดิอย่างนี้ฟรีอย่างนี้โดน อย่างนี้โดนครับ
Double kill.
ไปไหนหมดวะไปไหนหมดวะเมื่อกี้ไม่เห็นเก่งมาตามเมื่อกี้เลยไอ้น้อง ไหนวะ มาดิ
Double
โอ้โห พี่ก็นึกว่าเองจะเก่ง ไอ้นาง ใจแม่งเต้นตุบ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 ทำเพื่อคนดูทำเพื่อคนดูไอ้ตาไอ้ด่านนี้มันชอบอยู่ด้านบนกันนี่หว่าแต่เมื่อกี้มันเห็นคนอยู่ด้านล่างนิดนึง เผื่อเจอปะทะครับ มีไหม นี่ไงเจอ ตัวฟรีเนี่ยขอให้บอก ซ้ำซ้ำเลย ถ้าฟรีอย่างนี้คือพี่ขออนุญาตซ้ำมาแล้วครับบุกแล้วครับโถมแล้วไอ้ปิม ยิงกูไว้ใช่ไหม ด้านซ้ายมีครับตัวหนึ่งไม่กี่เห็น เฮ้ย พี่มาช่วยแล้วน้อง พี่มาช่วยแล้วน้อง
Double kill.
ไปครับผมว่าได้บวก มีตัวหนึ่งอ้อม โอ้ยไปจังหวะ
First blood.
โดนโดนขวาน้องขวาน้องน้อง น้อง
Double kill.
ถ้าพี่ตายคนหนึ่งคือทำคือเป็นอะไรกันไปหมดเลยน้อง เฮ้ยได้วะเฮ้ยเฮ้ยน้องมันเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เยอะครับ องค์หญิง
Double kill.
องค์หญิงเนี่ยทำได้อย่างเดียว ยิงพวกเดียวกันเอง แค่นั้นแหละงานที่องค์หญิงถนัด <laughs> สภาพ สภาพมาครับ มาตอนนี้ คนมักจะถามทำไมพี่ปิมไม่ค่อยใช้ลูกซองเลยมันดีนะพี่ปิมต้องฝึกใช้นะได้ครับตอนนี้แหละครับผมไม่ใช้ลูกซองครับ ไปเด็กๆว้าว ค่อยๆครับ มันอยู่ตรงนี้ป่ะ เจ็บ เฮ้ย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 ชิบหายแล้วเพื่อนไปบวกมาแล้วครับ ขอรอด้วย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 ขอร้อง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 เล่นด้วยขอเล่นด้วยตรงนี้ตัวหนึ่ง
First blood.
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วน้อง โอ้โหเฮ้ยน้องผมโดนยำ
Double kill.
โอ้โหเหี้ยเจ็บเจ็บเหลือกูเหลือกูคนเดียวมันเอาไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามคนเดียว โอ้ยยังไม่ทำอะไรเลย โอ้ย โอ้ยไม่ได้เฉิดอ่ะ ขออนุญาตเลยตอนนี้ไม่ได้เฉิดแต่ได้ เอ็ม วี พี นะ damage เอย kill เอยไปมันเอามาเต็มกระเป๋าอ่ะขออนุญาตนะโหแม่งเมื่อกี้ไม่ได้เฉิดเลยมัวงงปุ่มอยู่อีองหญิงกูจำมึงได้มึงซ้ำกูอีเป็ดเลย อ่ะสนุกสนานครับผมนะครับตามภาษาไปเหมือนเดิมใครที่สนใจเติมเกม Free Fire นะครับ add ไลน์ไปเลย The Hunt Shop ขอบคุณมากครับเจอกัน